ค่ะก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้คุณครูก็จะได้มาสอนเรื่องสาเหตุของการติดสารเสพติดนะคะ ตัวชี้วัดระบุโทษของสารเสพติด สารอันตรายใกล้ตัวและวิธีป้องกันนะคะ โดยคุณครูจิตตนาถเทพวงศ์ค่ะ ค่ะสารเสพติดและสารอันตรายใกล้ตัวนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างแล้วเรามาวิเคราะห์พร้อมกันนะคะ เขาถามว่าเพื่อนๆคิดว่าวัดกับ วิทย์พูดอะไรกันนะคะ วัดพูดอะไรกับวิทย์นะคะ วิทย์เขา บอกว่าบุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ลองวิเคราะห์พร้อมกันนะคะ วัดน่าจะพูดว่าวิทย์ไปลองสูบบุหรี่กับเราไหม หรือกันไหมอันนี้นะคะวิทย์เขาก็จะบอกว่า บุหรี่เป็นสิ่งไม่ดีเงี้ยนะคะ สารเสพติดและสารอันตรายใกล้ตัวนะคะ สารเสพติดคือสิ่งที่เมื่อเข้าสู่ร่างกาย แล้วจะทำให้ติด ต้องการได้รับสิ่งนั้นในปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรงนะคะ ค่ะสาเหตุของการติดสารเสพติดก็จะมีดังนี้นะคะ 1. ถูกหลอกลวงหรือถูกชักชวนจากผู้อื่น 2. เกิดจากความอยากรู้อยากลอง 3. เลียนแบบพฤติกรรมคนในครอบครัว หรือคนที่ตนเองชื่นชอบ เช่นนักร้อง นักแสดง เป็นต้นนะคะ ต่อไปก็ จะให้นักเรียน วันนี้คุณครูให้นักเรียนทำงาน ในแบบฝึกหัด หน้า 77 นะคะ เดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันเลย ค่ะ เรามาดูหน้า 77 ทำพร้อมกันเลยนะคะ เขาถามว่าสารเสพติดส่งผลอย่างไรต่อร่างกายนะคะ ทำให้ร่างกายทรุดโทรมได้นะคะ ต่อไปข้อ 1 นักเรียนนำข้อความที่กำหนดเขียนลงในแผนภาพความคิด สาเหตุของการติดสารเสพติดให้ถูกต้อง ก็จะมีคำว่าถูกชักชวน อยากทดลอง ครอบครัวอบอุ่น เลียนแบบสื่อ เป็นที่รักของเพื่อน ถูกหลอกลวงนะคะ เขาถามว่าการติดสารเสพติดเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง ก็คือถูกชักชวนนะคะ อยากทดลอง เรียนแบบสื่อ ถูกหลอกลวงนะคะสำหรับในวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ